สวัสดีครับ ผมนาย pottawat vanichpipat รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองศูนย์ศูนย์ ครับ วันนี้จะมาทำข้อหมุนเบาะจักรยานนะครับ โดยการใช้โปรแกรม SolidWorks ครับ ไฟล์ชิ้นงานแบบ part นะครับ สเก็ตแบบ Front Plane ครับ เลือก Center Rectangle ในการสเก็ต โอเค ใช้ Circle สร้างวงกลมนะครับ ใช้ Smart Dimension เนี่ยกำหนดขนาดครับ เนี่ยให้เป็น แปดมิลลิเมตร ข้างบนก็เหมือนกันครับ ด้านละสิบครับ โอเค ถูก ติ๊กถูก อ่ะ ต่อมาใช้ฟีเจอร์ทำเป็น Extrude ทำเป็นแบบสามมิตินะครับ โดยการให้ค่าความลึกเนี่ยเป็น ยี่สิบมิลลิเมตรครับ โอเค ต่อมาเนี่ย เราจะมาทำส่วนโค้งเว้าด้านล่างนะครับ โอเค โดยการสเก็ตเนี่ย เราใช้ Center Line เนี่ยในการหาจุดศูนย์กลางก่อนนะครับ โอเค ลากลงมายาวๆเลยนะครับ ต่อมาใช้ลายธรรมดาในการสเก็ตครับ ต่อมาใช้ Smart Dimension ในการกำหนดขนาดครับผม ตรงจุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ย มีขนาด สิบสี่ ครับ ด้านข้าง เจ็ดจุดห้า ครับ ต่อมาเนี่ย เราจะมากำหนดความสัมพันธ์ของแต่ละเส้นนะครับ โดยให้เส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ย เท่ากันครับ และให้เส้นนี้กับเส้นนี้ มีขนาดเท่ากัน ต่อมาเราจะมาสร้างส่วนเว้าข้างล่างนะครับ โดยการใช้ Tangent Arc นะครับ แล้วก็ลากเลย โอเค ใช้ Circle นะครับ สร้างวงกลม Smart Dimension กำหนดขนาด แปด นะครับผม อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ต่อมาไปที่ฟีเจอร์ กด Extrude เพื่อทำเป็นรูปสามมิตินะครับ อ่า โดยให้ค่าความลึกเนี่ยเป็น สามมิลลิเมตร เราจะเห็นว่ามันกลับด้านอยู่นะครับ ใช้ reverse direction ติ๊กถูก ต่อมาจะเป็นการลบมุมนะครับผม โดยด้านบนเนี่ยเราจะให้รัศมีการลบมุมเป็น หนึ่งมิลลิเมตร แล้วก็เลือกเพนที่เราต้องการจะลบเลย อ่ะ ถูก อ่ะ แล้ว เราก็จะลบด้านล่างนะครับ โดยให้รัศมีการลบมุมเนี่ยเป็นสามนะครับ แล้วคลิกที่ด้านนอก อ่ะ ติ๊กถูก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ